วันที่ 17 เมษายน 2567 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็ก ฝ่ายกุมารเวชศาสตร์ หน่วยศัลยศาสตร์ทรวงอกและหัวใจ ศูนย์กู้ชีพ ฝ่ายเวชศาสตร์ฉุกเฉิน พร้อมด้วยทีมแพทย์พยาบาล ร่วมแถลงข่าวถึงภารกิจสำคัญในความร่วมมือ โครงการรักษ์หัวใจเด็กน้อยข้ามโขง ณ ห้องประชุม 1201 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ นำโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชาย สิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณบดีคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์นายแพทย์จุล นำชัยศิริ ศัลยแพทย์ทรวงอก หน่วยศัลยศาสตร์ทรวงอกและหัวใจ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย อาจารย์นายแพทย์พีรพัฒน์ มกรพงศ์ ศัลยแพทย์ทรวงอก เลขาธิการมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็ก ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิทยวัฒน์ ละออคุณ หัวหน้าหน่วยกุมารโรคหัวใจ ฝ่ายกุมารเวชศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย อาจารย์แพทย์หญิงกัญญรักษ์ วิเทศนสนธิ กุมารแพทย์โรคหัวใจ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็ก อาจารย์นายแพทย์ธนดล โรจนสารติกุล หัวหน้าศูนย์กู้ชีพ ฝ่ายเวชศาสตร์ฉุกเฉิน โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ซึ่งโครงการรักษ์หัวใจเด็กน้อยข้ามโขง เป็นความร่วมมือระหว่างสภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็ก มูลนิธิเกื้อฝันเด็ก และสถานเอกอัครราชทูต ณ เวียงจันทน์ ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข สปป.ลาว และโรงพยาบาลมโหสถ โครงการนี้เริ่มโครงการเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 โดยเริ่มคัดกรองผู้ป่วยเด็กจำนวน 92 ราย ซึ่งในจำนวนนี้มี 37 รายที่มีความจำเป็นต้องนำไปผ่าตัดรักษาที่ประเทศไทย สรุปผลการดำเนินงานถึงปัจจุบัน ผู้ป่วยที่เข้าคิวผ่าตัดจำนวน 37 ราย ผ่าตัดแล้วที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ 2 ราย ผ่าตัดแล้วที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น 27 ราย และรอผ่าตัดอีก 11 ราย ผู้ป่วยเด็กที่ได้รับการผ่าตัดรายล่าสุดขณะนี้ อายุ 1 ปี 1 เดือน พร้อมที่จะเดินทางกลับนครหลวงพระบาง ในวันที่ 18 เมษายน 2567 โดยได้รับการสนับสนุนการเดินทางจากสายการบินบางกอกแอร์เวย์ สุรกิจ พูลประดิษฐ์ถ่ายภาพและข่าว เฉลิมรัตน์ น้อยกลาง รายงาน